สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่มุมพักใจ พื้นที่เล็กๆ ที่จะช่วยชาร์จพลังให้คุณอีกครั้งนะคะ วันนี้เป็นวันที่ยาวนานสำหรับคุณหรือเปล่าคะ มีเรื่องให้ต้องคิด ต้องตัดสินใจ หรือมีคำพูดของใครบางคนที่ยังก้องอยู่ในหัวจนถึงตอนนี้ไหมคะ ถ้าคำตอบคือใช่ เข้าใจคุณนะคะ บางทีเราก็เผลอแบกรับทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในวันนี้ ไว้บนบ่าทั้งสองข้างโดยไม่รู้ตัว จนกระทั่งถึงเวลาที่ควรจะได้พัก ร่างกายกลับประท้วงว่า ฉันยังวางมันลงไม่ได้ ใน EP นี้ มุมพักใจอยากชวนคุณมาทำความสะอาดจิตใจกันสักนิดค่ะ เราจะมาเรียนรู้วิธีวางถุงขยะทางอารมณ์ที่เราเก็บสะสมมาทั้งวันลง เพื่อให้คืนนี้ คุณได้นอนหลับอย่างเบาสบายจริงๆ ค่ะ ข้อที่ 1 สำรวจกระเป๋าเป้ที่มองไม่เห็นของคุณ ลองจินตนาการดูนะคะ ว่าตั้งแต่ตื่นเช้ามา เราสะพายเป้ใบหนึ่งไว้ข้างหลัง เจอเรื่องเครียดเรื่องแรก เราก็หยิบก้อนหินใส่เข้าไปหนึ่งก้อน เจอคนพูดไม่ดีใส่ เราก็หยิบใส่อีกก้อน กังวลเรื่องงานพรุ่งนี้ก็ใส่อีกก้อน พอตกเย็นไม่แปลกเลยที่เราจะรู้สึกปวดเมื่อยไปทั้งตัวและหัวใจ เพราะเราแบกน้ำหนักของทั้งวันเอาไว้ตลอดเวลา ก้าวแรกของการปล่อยวาง คือการรู้ตัวค่ะ ลองถามตัวเองตอนนี้เลยนะคะ ว่าตอนนี้ฉันกำลังแบกเรื่องอะไรอยู่บ้าง แค่คุณรู้ทันว่ามันหนัก คุณก็เริ่มวางมันลงได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ข้อที่ 2 กับดักของคำว่า รู้งี้ และถ้าเกิดว่า แปลกนะคะ ยิ่งดึกเสียงในหัวเรากลับยิ่งดัง เรามักจะวนเวียนอยู่กับสองช่วงเวลาที่ไม่มีอยู่จริง นั่นคืออดีตและอนาคต เรามัวแต่คิดว่า รู้งี้ ตอนนั้นฉันน่าจะทำแบบนั้น หรือกังวลว่า ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มันแย่ล่ะ อยากให้คุณลองหายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วบอกกับตัวเองว่า อดีตจบไปแล้ว เราแก้ไขไม่ได้ ส่วนอนาคตยังมาไม่ถึง เรากังวลล่วงหน้าไปก็เท่านั้น สิ่งเดียวที่เรามีคือวินาทีนี้ค่ะ วินาทีที่คุณปลอดภัย อยู่บนเตียงนุ่มๆ ดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันนะคะ ข้อที่ 3 พิธีกรรมทิ้งขยะก่อนนอน Mental Drop Off ก่อนที่คุณจะหลับตาลงนะคะ อยากชวนคุณทำพิธีกรรมเล็กๆ ในใจค่ะ ลองหลับตาลงช้าๆ นะคะ จินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่หน้าประตูห้องนอน ในมือของคุณถือถุงใบใหญ่ที่ใส่ความกังวล ความเครียด ความผิดหวังของวันนี้ไว้จนเต็ม ตอนนี้ให้คุณค่อยๆ วางถุงใบนั้นลงที่หน้าประตู บอกกับมันว่า ขอบใจนะ ที่อยู่ด้วยกันมาทั้งวัน แต่ตอนนี้ฉันจะพักแล้ว พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่ แล้วเดินเข้าห้องมาตัวเปล่า ปิดประตูบานนั้นแล้ว ทิ้งทุกอย่างไว้นอกห้องค่ะ การฝึกปล่อยวางอาจจะทำได้ไม่ทันทีในครั้งแรก มันเหมือนการฝึกกล้ามเนื้อค่ะ ต้องค่อยๆทำไปทุกวัน คืนนี้อนุญาตให้ตัวเองพักจริงๆนะคะ ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องแบกโลกทั้งใบ เป็นแค่คนธรรมดาที่ต้องการการพักผ่อน พรุ่งนี้พระอาทิตย์จะขึ้นใหม่ และคุณจะมีแรงเริ่มต้นใหม่อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าคืนนี้ฟังแล้วรู้สึกเบาใจขึ้น อย่าลืมกดติดตามมุมพักใจเอาไว้นะคะ แล้วกลับมาเติมพลังกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ